ครับผมสวัสดีพี่ๆน้าๆครับ FC ค่ายครืนหมานเนาะ วันนี้กะวันที่ 30 ครับ สิงหาครับ พ.ศ. 65 มื้อนี้กะมีสินค้ามารีวิวครับ รีวิวงานก่อนส่งเนาะให้ลูกค้า กะอุปกรณ์ต่อไก่ครับ อุปกรณ์ต่อไก่ ของกะกำลังทยอยเข้ามาครับ กะสิเป็นพวกหมู่กระเป๋าครับ ใส่ไก่ไปต่อ แล้วกะมีลำโพงครับ กับเมมเสียง กะสิมีครืนครับ ครืนผีเสื้อล้อมไก่เนาะ ครืนผีเสื้อสำหรับล้อมไก่ต่อครับ นี่นะครับ โทนน้ำตาล แล้วกะสิเป็นชุดหลักกับเชือกครับ มื้อนี้กะมีสินค้าราคาโปรนะครับ มารีวิวให้พี่น้องนะครับ สำหรับฤดูกาลต่อไก่ ชุดโปรนะครับ ชุดโปรกะสิมีเป็นครืนผีเสื้อนะครับ ที่ผมถืออยู่นี่ละ เป็นชุด 15 หลัก 30 บ่วงครับ สำหรับล้อมไก่ต่อเนาะ สำหรับล้อมไก่ต่อ รายละเอียดงานครับ กะเป็นเอ็นเบอร์ 90 เด้อครับ เอ็นเบอร์ 90 วงกะอยู่ 5 นิ้ว วง 5 นิ้วเนาะครับ ต่อปลายครับ ต่อปลายเป็นสาย PE ครับ 80 ปอนด์ ปั้น 2 เส้นนะครับ ต่อปลายกับพับหัวเอ็นธรรมดาครับ นะครับ ประมาณนี้ครับ งานต่อปลาย กะพันหลักเป็นแบบเกลียวครับ แบบเกลียวให้ เชือกพันหลักกะเป็นเบอร์ 9 นะครับ พันแล้วกะหยอดกาวหัวท้ายครับ เคลือบหลักให้เรียบร้อย หลักกะยาวอยู่ 6 นิ้วครึ่งครับ หลัก 6 นิ้วครึ่งเนาะ ขนาดหลักกะ 2 มิลครับ สแตนเลส สายเมนเด้อพี่น้อง สายเมนเป็นเชือกมูลี่ครับ เชือกมูลี่เนาะ 1.2 มิลครับ สีดำครับ ก็ประมาณนี้ละ ครืนล้อมไก่เนาะครับ ครืนล้อมไก่ต่อ 15 หลัก 30 บ่วง มีแถมลังเก็บให้ครับ เรียบร้อยสองอันเนาะ ครับ ก็ประมาณนี้ละ ชุดโปรนะครับ ชุดโปร เดี๋ยวเราเว้ารายละเอียดซะก่อน ผมยังค่อยสิแจ้งราคาเนาะครับ หลักครับ หลักสำหรับล่ามไก่ต่อนะครับ ก็เป็นงานกลึงครับ ประมาณนี้เลย เคลือบแลกเกอร์ให้ครับ สวยๆ มีลูกหมุนให้เนาะครับ ลูกหมุนสำหรับมัดเชือกเนาะครับ หมุนได้อ้อมหลักเลย เชือกบ่จังนะครับ ลูกหมุนให้ตัวใหญ่ๆครับ ขาเป็นสแตนเลสครับ ขาสแตนเลสให้ เวลาเราเอาไปใส่ก็ดึงปลอกนะครับ ปอก ซุบโตไอ้ ปลายหลักไว้เนาะครับ ดึงออกแล้วก็เอาไปปักดินเลยใส่ได้ครับ งานหลักก็ประมาณนี้แหละครับงานหลัก ต่อไปก็เป็นเชือกครับ เชือกล่ามขาไก่ต่อนะครับ เชือกกะสายหน้านี่เป็นไอ้งาน ถักเนาะครับงานถักมือ เป็น เชือกเทียมถักเนาะครับเชือกเทียมถัก มีลูกหมุนให้ครับ ลูกหมุนให้ สายหลังนี่เป็นเชือกล่มนะครับสายหลังนี่เชือกล่ม สายหน้า เชือกเทียมถักนะครับ เวลาเราเอาไปใส่เนาะครับ กะเราดึงคายออกก่อนครับ ดึงให้มันคายออกซะก่อนแบบนี้เราก็ซุบขาไก่เนาะครับ ซุบขาไก่เข้าไปแล้วเราก็ดึงให้มันสุดเลย ก็สิเป็นปอกอ้อมขาเนาะครับประมาณนี้ล่ะ ประมาณนี้ นุ่มดีครับ นุ่มดี บ่แข็งครับบ่บาดขาไก่ ก็ประมาณนี้ครับ สำหรับเชือก ความยาวก็อยู่ประมาณไอ้ เมตรหนึ่งครับอยู่ประมาณเมตรหนึ่ง เทิงสายหน้าเทิงสายหลังนะครับ เวลาเราเอาไปใส่เนาะครับเวลาเราเอาไปใส่ เดี๋ยวสิใส่ให้เบิ่ง เวลาเราเอาไปใส่นะครับของไปฮอด เฮาก็ไอ้ นี่นะครับก็สิเป็นลูกหมุนให้แบบนี้ครับตัวใหญ่ๆ กะซุบเข้าไปครับ ซุบเข้าไปในลูกหมุน นะใส่ทางใดก็ได้ ซุบเข้าไปบัดทีนี้เราก็ขอดครับขอดสองเทื่อ ขอดธรรมดาเนี่ยครับขอดเทื่อหนึ่งแล้วก็ ขอดอีกเทื่อหนึ่ง นี่นะครับเป็นสองเทื่อ ก็ดึงให้มันแน่นๆครับบัดทีนี้ ดึงแน่นๆก็สิเป็นปมประมาณนี้พี่น้อง เป็นปมประมาณนี้ครับ จากนั้นเราก็ลูดมา นี่นะครับก็สิเป็นปม แค่นี้นะครับ ก็อยู่แล้วมันก็สิหมุนได้อ้อมหลักครับเวลาไก่เล่นนี่ครับ ความยาวอยู่เมตรหนึ่ง จัดโปรจั่งใดเนาะครับ จัดโปร ไอ้ครืนนะครับ ครืนผีเสื้อนะครับ15หลัก30บ่วงนี่ครับชุดหนึ่ง ชุดหนึ่ง เอาไว้ล้อมไก่ต่อนะครับล้อมไก่ต่อ แล้วก็หลักกับเชือกครับ หลักกับเชือกชุดนี้ล่ะ เฮาล่ามขาแล้วเฮาก็เอาครืนนี้ล้อมครับล้อมไก่ต่อไว้ ชุดนี้เนาะครับ750 บาทครับชุดนี้ราคาโปรนะครับ750 บาท รวมส่งไอ้จ่ายเงินปลายทางเลยครับพี่น้องส่งฟรีจ่ายเงินปลายทางครับ750ครับ พี่น้องจ่ายยอด750แล้วก็รับของเอาเลยหน้าบ้านแค่นั้นครับจบ นะบ่ต้องหยังมากมายเนาะครับ ราคาโปรนี้ก็มีอยู่ตลอดครับผู้ใดสนใจก็ จังคอยทักจังคอยโทรเข้ามาเนาะเดี๋ยวผมสิถิ่มเบอร์ไว้ให้ ครับ เป็นชุดโปรครับต้อนรับฤดูกาลเนาะ นี่นะครับได้3อย่างครับ ครืนหลักเชือก เป็นชุดโปร สิเอาเป็นไอ้ครืนบ่วงเดียวก็ได้ครับพี่น้องครืนบ่วงเดียวก็สิได้อยู่ไอ้ ชุดไอ้30หลักครับชุด30หลัก30หลัก30บ่วงครับบ่วงเดียวก็ราคาเท่ากันครับสิเอาเป็นบ่วงเดียวก็ได้บ่วงคู่ก็ได้ แล้วแต่พี่น้องเลยครับ แล้วแต่เฮาถนัดเนาะ อยู่ที่ผู้ใส่ครับ นะ รับประกันให้ครับพี่น้องงานหลักสวยๆครับ งานคุณภาพ คันของบ่ดีเฮาบ่เอามาขายเนาะครับ นะของบ่ดีเฮาบ่เอามาขาย ประมาณนี้ครับงานหลักไก่ สิซื้อแยกก็ได้ครับพี่น้องซื้อแยกก็ได้เชือกกับหลักนี่ชุดละ170บาทครับ170บาท นะ ต่อไปเนาะต่อไปเฮามาเบิ่งไอ้ ลำโพงครับบัดทีนี้เฮามาเบิ่งลำโพง คันเวลาผมส่งไปผมก็สิแพ็คให้ไปแบบนี้ล่ะพี่น้อง ผมสิแพ็คให้ไปแบบนี้ล่ะหลัก กันมันแตกเนาะครับ เวลาขนส่งเนาะ ห่อให้แบบนี้เลยครับ กันแตก ต่อไป ลำโพงครับฝากลำโพงบลูทูธไว้นำ ราคาหลักร้อยครับราคาหลักร้อย ลำโพงบลูทูธนะครับ นะก็สิเป็นโตประมาณนี้พี่น้องลำโพงบลูทูธลายพรางทหารครับ นะ งานสวยๆครับ ขนาดบ่น้อยบ่ใหญ่ครับ เหมาะมือเลย ข้างบนนี่ เปิดออกมานะครับก็สิมี รูเสียบ สายไอ้ ชาร์จเนาะครับเสียบสายชาร์จให้แล้วก็ ใส่เมมครับใส่แฟลชไดรฟ์ ใส่เมมใส่แฟลชไดรฟ์ให้เสียบแจ็คเล่นโทรศัพท์ได้ครับรุ่นนี้ก็มีบลูทูธ ปุ่มบนสุดนี่ไอ้กลมๆนี่เป็นปุ่มปิดเปิดครับถ้ากดแซวไว้เด้อคันสิเปิดครับ
Bluetooth mode.
อันนี้คือบ่ทันได้ใส่การ์ดนะครับ ปุ่มข้างล่างนี่เป็นปุ่มไอ้ คันเฮาอยากให้มันเพิ่มเสียงนะครับ เฮากดแช่ไว้ คันอยากเปลี่ยนเสียงก็กดเทื่อเดียวครับ ปุ่มกลางนี่เป็นปุ่มกดหยุดครับ กดสต็อป ปุ่มข้างล่างนี่ก็เป็นปุ่มลดเสียงครับ คันอยากให้มันลดเสียงเฮาก็กดแช่ คันอยากให้เปลี่ยนเสียงเฮาก็กดเทื่อเดียวนะ เดี๋ยวสิใส่เมมให้เบิ่งพี่น้องนะ ใส่เมมให้เบิ่งเนาะ เมมเสียงเฮาก็เป็นไอ้นี่ครับ 16 กิกครับ อยากได้เสียงนกเสียงไก่ เสียงไอ้กิริจิซอนครับ ลงให้ได้หมดครับพี่น้อง อยากได้เสียงหยังก็สั่งเข้ามาได้ สำหรับเมมเสียง เดี๋ยวใส่ให้เบิ่ง สำหรับวิธีการใส่เมมเนาะครับพี่น้อง เฮาแกะออกมาแล้ว แกะออกมาแล้วเฮาก็เปิดนี่ครับ เปิดนี่ขึ้น แล้วบัดทีนี้เฮาเอาทางที่ไอ้มันมีตัวหนังสือนี่ครับ ขึ้นข้างบน ขึ้นข้างบนเด้อครับพี่น้อง เฮาก็เสียบเข้าไป นี่ครับ เสียบเข้ามันสิอยู่ประมาณนี้ บัดทีนี้เฮากดลงเทื่อหนึ่งครับ นะ มันสิดังแต๊บ นี่ครับ ประมาณนี้ จากนั้นเฮากดปุ่ม power ครับ แช่ไว้ ขึ้นมาแบบนี้ครับ ไฟสีไอ้น้ำเงินนี่ครับสิขึ้นนะ นี่คือเสียงไก่เนาะครับ เสียงไก่ตัวเมีย นี่ครับ นะ คันเฮาอยากเพิ่มเสียงนะครับ เฮากดปุ่มข้างล่างนี่ครับ แช่ไว้ ลดเสียงก็ผ่อนลงครับพี่น้อง ดังแฮง เสียงไก่ก็สิมีอยู่ประมาณไอ้สี่ห้าเสียงครับ เสียงละชั่วโมง นี่แหละครับ นะ เฮาบ่ได้เปิดแฮงครับพี่น้อง ยามไปต่อนะบ่ได้เปิดแฮงดอก นี่นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ สำหรับไอ้ลำโพงเนาะ กับเมมเสียงฝากไว้นำครับ ลำโพงนะครับ ราคาก็สิอยู่ไอ้ 350 ครับ ราคาลำโพง ราคาเมมกะ 300 ครับ ราคาเมม 300 คันเฮาซื้อรวมกันกะ 650 ครับ รวมส่งจ่ายเงินปลายทาง กะประมาณนี้พี่น้อง ฝากไว้นำครับ สำหรับลำโพงต่อนกต่อไก่ ต่อไปเป็นงานไอ้กระเป๋านะครับ งานกระเป๋า กระเป๋าใส่ไก่ไปต่อครับ รอบนี้ก็สิเป็นลายออกคือไอ้ลายทหารนะครับ ลายพรางทหาร แล้วก็สิมีลายไอ้กิ่งไม้ครับ นะ เฮามาเบิ่งรายละเอียดเนาะ มีรูระบายอากาศให้ครับ อ้อมเลย ทางนี้ก็เป็นไอ้หม่องเสียบหลักครับ หม่องเสียบหลักไก่ ฝั่งนี้ก็เป็นไอ้หม่องใส่คืนทางครับ ใส่โทรศัพท์ มีตีนตุ๊กแกปิดให้ครับ เรียบร้อย ข้างบนครับ ข้างบนนี่ก็เป็นไอ้ซิปครับ สำหรับเอาไก่เข้า เฮารูดไปเลย รูดไปแล้วบัดทีนี้ข้างในครับนี่ ข้างในก็มีเป็นซับในให้ครับ หนาๆ สวยๆ นุ่มๆ ครับ ข้างล่างนี่ก็เป็นแผ่นดันทรงให้ครับ อยู่ทรงสวย เวลาเอาไก่ออกนะครับ เวลาเอาไก่ออก เฮาเปิดข้างหน้านะครับ ข้างหน้านี่ ดึงออกไปเลย จากนั้นก็รูดซิปลงครับ เฮารูดซิปลง เอาไก่ออกครับ ก็สิประมาณนี้นะ ประมาณนี้ งานก็ประมาณนี้เลยครับ งานกระเป๋าใส่ไก่ไปต่อ และนี่ก็ใบละ 200 ครับ กระเป๋า ก็มีประมาณนี้แหละครับ งานมื้อนี้สำหรับสิมารีวิวเนาะ ก็ลูกค้าก็เริ่มทยอยสั่งไอ้คืนต่อไก่เข้ามาแล้วล่ะครับ สั่งอุปกรณ์เข้ามาแล้ว เพราะว่ามันใกล้ฮอดฤดูต่อแล้วเนาะครับ บางคนเพิ่นก็แหกพรรษาเนาะครับ เริ่มได้กำขากันแล้ว คันบ่อยากถ่ารอคิวโดนนะครับ ก็เริ่มสั่ง ทยอยสั่งเข้ามาได้เลยครับ ผมก็สิทยอยเคลียร์คิวไปเรื่อยๆ เพราะว่าคันเฮาถ่าไปช่วงไอ้ออกพรรษาเนาะครับ ช่วงนั้นคนเล่นหลาย ผมก็สิเฮ็ดคืนนำบ่ทันครับ ช่วงนั้น มันก็สิได้ถ่าโดนนะครับ คิว คันสั่งมาช่วงนี้ก็พอเร่งให้ได้ครับ ได้รับเร็วเนาะครับ บ่เกิน 3-4 มื้อครับ ของฮอดนะ ก็ประมาณนี้ล่ะพี่น้อง สำหรับงานคืนฝากไว้นำครับ อยากได้แบบใดก็จั่งค่อยทักหรือโทรมาสอบถามก็ได้ครับ เดี๋ยวผมสิถิ่มเบอร์ไว้ให้ เบอร์ก็เป็นเบอร์ไอ้ 0611276771 เนาะครับ นะ แล้วอีกเบอร์หนึ่งก็เป็น 0916945233 ครับ ผมใส่สองเบอร์นี้เด้อ นะ สำหรับผู้ใดสิไอ้แอดไลน์มานะครับ แอดไลน์มา คัดลอกเอาเบอร์ไอ้ 0611276771 เนาะครับ เอาไปเพิ่มเพื่อนจากหมายเลขโทรศัพท์เนาะครับ มันจะเด้งขึ้นมาเลยเป็นค่ายครืนหมานนะครับ ทักมาสอบถามก่อนก็ได้ครับ เดี๋ยวผมส่งรายละเอียดให้เบิ่ง บ่ทันซื้อบ่ทันพร้อมก็บ่ว่ากันเนาะ สอบถามเบิ่งก่อนได้ครับ พร้อมจั่งค่อยสั่ง ที่สำคัญสั่งแล้วก็ต้องรับเนาะครับ มีความรับผิดชอบนำ ระบบเก็บเงินปลายทางเนาะครับ เสียเทิงค่าส่งตอนไปตอนกลับเนาะครับ ก็อยากให้พี่น้องได้รับของนะครับ คันบ่ทันพร้อมก็อย่าฟ้าวสั่ง ให้ผู้เพิ่นพร้อมซะก่อน สำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้นำครับพี่น้อง สำหรับงานอุปกรณ์ต่อไก่เนาะครับ ฝากไว้นำ เบิ่งแล้วก็ฝากกดติดตามแหน่เด้อครับ เป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปให้ทางค่ายเฮานำ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีพี่น้องครับ ครับผม